สถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ ส่งสัญลักษณ์ให้เพื่อนเลย สถานการณ์ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วหรือยัง ปลอดภัยแล้วหรือยังอสมปลอดภัยแล้วยัง ปลอดภัยแล้วนะคุกเข่าลงข้างตัวผู้ป่วย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บจ้ะ
ขออีกหนึ่งรอบให้พร้อมกัน
1 2 3
1 2 3
โทร 1669
นำเครื่อง AED มาด้วย
นำเครื่อง AED มาด้วย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รับสายแล้วนะครับรถโรงพยาบาลนะครับ กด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  กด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 เข้าไปอย่าหยุดกด กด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 เข้าไปอย่าหยุดกด กดลึกคืนให้สุดกดลึกคืนให้สุดอย่าหยุดถ้าไม่จำเป็น
โยโย
กดกดกด กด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 เข้าไปอย่าหยุดกด กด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 เข้าไปอย่าหยุดกดกดลึกคืนให้สุดกดลึกคืนให้สุดอย่าหยุดถ้าไม่จำเป็น กดกดกด กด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 เข้าไป ใครจะนับก็ได้ครับนับไปด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าเราปั๊มถูกไหม